แน่
เราจะไม่หน่วงอ่ะ
เอาเสียงในเกมก็ไม่ได้ยินอะไรวะเนี่ย
เยอะจังวะ
โอ้จบแล้วพี่ปื้มไม่ set up เลย
เออไม่ได้ยินเสียงในเกม
เฮ้ยทันกูเนี่ย
เฮ้ยเฮียลงกับกูแป๊บนึง
ลงกับกูเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้กูกูไม่ได้ยินเสียงในเกมว่ะเฮีย
ก็มาดิครับยัดแม่มาดิยัดแม่ได้ปืนไหนสัตว์
ทำไง ก่อนสู้ๆนะตัว ตอนนี้ผมได้ยิน
มีปืนกูเอามึงก่อน
ทำไงวะเนี่ย
น็อกสอง help me bro
ได้ยินเสียง
ไอ้ที่นี่นอนดิสไอ้สัตว์
ไอ้ตัวหนึ่ง
อ๋อโอเค
ข้างในเนี่ยโห
ขวาไม่เห็นนะ
ข้างในซ้ายปะ
ไม่รู้ไม่รู้
มันกูได้ยินเสียงซ้ายนะเอากูปะล่ะ
ขวาดูเงียบอ่ะ
เอาดิ
ไอ้อยู่ข้างนอก
มันอยู่เออข้างนอกตัวหนึ่งแล้ว
นอกนอกนอก
หายเจ็บ
ร้านค้าเหรอ
เจ็บนะเออเออร้านค้าเจ็บแล้ว
ออกละ
เฮ้ยมาไกลมาไกลเย็ดแม่งตกใจหมดเลยสัตว์
ตู่ก็มีบอก
ไอสัตว์ระยะเผาขนเลยโอ้ย
โอ้
สวย
เย็ดแม่แม่งออกมาลูดซ้ายสัตว์
ย หน้าต่างหน้าต่าง
หลังกล่องสวยเหลือตรงนู้นสองตัว
เว้ย
คันมาคันมา
มันมารถเกินไอ้สัตว์
เออมันลงบันไดกลางไปแล้วชุบอยู่มั้ง
อะไรพี่
นั่งนั่งเก็บของอยู่เพื่อมันเสือกเก่ง
ไปบ้านนี้ตัวหนึ่งภูซ้ายตัวหนึ่ง
บ้านข้างหน้าพูเลยบ้านข้างหน้าพูเลยตัวหนึ่ง
เออแล้วก็มาร์คสามตัวหนึ่ง เท่ากับสี่ครบนะ
ผมอ้อมให้อยู่ สี่เลยเหรอ
สี่ครบ บ้านโบสองข้างหน้าภูอีกสอง
บ้านซ้ายไม่มีหรอพี่บอลมาเขียวเนี่ย
ตัวแตกตัวหนึ่งบ้านนั้นนะ บ้านซ้ายมีปื้มบ้านใหญ่อะมีสองตัวสองตัว
มีดิ
ไม่เห็นเลยบ้านสีฟ้าใช่ไหม
ใช่ใช่มีสองตัวพี่เห็นในบ้าน
ผมแม่งรู้มากว่ะ แต่ยิงไม่โดน เอาตัวหนึ่งนะเหลือเหลือตัวหนึ่งในหลังบ้าน เปิดเป้าสามเหลี่ยมเอ้ยเหลือตัวหนึ่งหลังบ้านนะมันน็อกอยู่ตัวหนึ่งพี่
โอเค
บนบ้านกู
ไม่โดดเลยเป้าสามเหลี่ยมก็เปลี่ยนเป้าคืนเดี๋ยว
ข้างบนนี้มีเหรอพี่โฟก
ต้องรอต้องรอ
ไอ้ตัวท้ายตัวท้ายตัวท้ายชุบหลังบ้านชุบผมได้นะพี่บอล
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ พี่มาแล้วพี่มาแล้ว
หลังบ้านกูใช่ปะ
แต่อันนี้ซ้ำนะเหลือหลังบ้านใหญ่หลังบ้านใหญ่เนี่ยแหละ
หลัง
ลอง
มันอยู่ในบ้านล่าสุดอยู่ในบ้านไล่เห็นมันอยู่ในบ้านน่าจะโดน
บ้านไม่เห็น
เดินช่วยเดินเดินได้หน่อยเดี๋ยวมันมายิง
ระเบิดด้วย
เออเดี๋ยวเดินให้เดินให้
พี่บอลก่อน
ขวาใกล้ไม่เห็นวะ
เล่นสายบ้านให้
เดินเลยพี่บอลปะพี่
น่าจะโซนซ้ายบ้านนะ
หน้าหลังบ้าน
เล่นสายบ้าน
สวย
ไป
มันก็เป็นเหมือน
ชั้นสองตัวหนึ่งบ้านขวา
เหมือนไม้กั้นที่มันลากไปไม่ถึงตรงแกปนั้นอ่ะ
บ้านสามบ้านบ้านตัวหนึ่ง
อ่าทักชั้นสองน่ะ
เข้าใจปะเหมือนไม้กั้นมันไม่ได้ยาวพอที่จะ
ดูเห็นแล้วอ่ะ
กูเปิดตัวนอกบ้านได้
คุมทั้งหมดตรงนั้นมันเลยมีสเปซออกมาให้เดินนิดนึง
เจ็ดลูก
วิ่งมาชุบวิ่งมาชุบ เจ็บเจ็บเจ็บ
ตอนในสมัยเดทเทด น็อกบ้านไหนพี่
น้องตรง mark สามอยู่ในบ้าน mark สี่สองตัวออกบ้านมาแล้ว
ชั้นไหนพี่ที่มันอยู่
น่าจะอยู่หลังบ้านปะ
ชั้นสองหัวแตก
แล้วพอไม้กั้นมันเปิดอยู่อะแล้วพอมันมีแก๊ปตรงนั้นอะภูจะไม่เดินผ่านไปมันก็เข้าใจปะ
หัวแตกชั้นสองพวก ที่เนตเข้าไป
ภูจะไปเดินตรงแก๊ปโล่งๆตรงที่มันเป็นแคบๆนิดเดียวอะมันก็แปลกอะ
อะไรพี่
เอาเลยเอาเลยลื้อลื้อลื้อ
เพราะว่ามันมันโล่งหมดเลยอะภูก็ต้องเดินไปตรงๆนี่แหละเพราะว่ามันโล่งอะมันเปิดให้ภูเดินอะเข้าใจปะ
ซ้าย เปิดเป้า
ในสโมกปะ
ถ้ายังไม่หมดก็เหลือในป่าเออน่าจะในสโมกชุบแล้วมั้ง เติมเพิ่มวะน่าชุบแล้ว
ปาเนตลาดดีฝ่า
วิ่งไปหินขวามั้งผมได้ยินในสโมกตัวหนึ่งหลังสโมกตัวหนึ่งหลังสโมกตัวหนึ่ง
พิเศษ
น่ากูจะได้อยู่แล้วไอ้สัตว์
โบโดนข้างหน้ายิง
หัวแตกแล้ว ตัวยิงใครวะน่ะหัวแตกแล้ว
ชุบพูดหน่อยเดี๋ยว
สมองให้โพอยู่
สโมกให้แล้วสโมกให้แล้วหลังห้องน้ำพี่โฟก
ไปพี่
ของห้องน้ำใช่ไหมใส่ฮะ
ซ้อมหนึ่งทุ่มครับพี่กิ๊ก
จบให้
ซองการ์ดเจพันครับ
ดูดิผมพี่พี่โฟกรอเลยแตกตรงหัวมันเลยอะพี่ ไม่โดนแน่ พี่ โฟก
Support you from England fighting.
พี่มาขัด ขวางนี่
Oh, thank you so much, thank you so much.
โอ้เย็ดแม่ครึ่งหลอดเองว่ะข้างหน้าเสื้อเหลือง ครึ่งหลอด
โอ้
ตรงไหนอะ
ตรงไหน
ขวาบนเลย
เอาดิมันแยกกัน
เขาไข่ดาวเลยนะ
แบกได้นะ
เออ
แบกดิเอาดิมันแยกกันโยกดิ
เฮ้ยมีมีหลังหินหลังหิน หลังหินนะหลังหินไกลหลังหินเนี้ยเลย ระวังซ้ายด้วยระวังซ้ายด้วย
เฮ้ยมันมันขึ้นหินอยู่นะมันขึ้นหินอยู่นะ
มันอยู่บนหิน
เจ็บแล้วเจ็บแล้วพี่พี่บีเจ็บ
โอ้ เล่นส้นตีนเกิน ยัดแม่กูถามจริงเหอะ
เอาแตกเอาแตก
เฮ้ยทางซ้ายก็มีทางซ้ายก็มีทางซ้าย
น้องสอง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 
น็อกสองแล้วน็อกสองแล้ว
ทางซ้ายทางซ้าย
เอ้ยตรงกูตรงกูตรงกู อีกสายไป
ตัวเจ้าแมนตัว
แย่ผม โอ้กูแย่ผม เราไม่ต่อแล้วผม กูท้ามันโบ
ทำไม่ได้อะเขาคานเซฟหมด
โอ้ ตัวบนเลยผมตัวบนตัวนึง
อืม
อีกคันหนึ่งข้างหน้า ซ้ายมือเจอศัตรูเพียงหนึ่งคนเท่านั้น
พี่ใหม่ดูดิ
เปลี่ยน Eaddy พร้อมแล้วยิงเลยพร้อมแล้วยิงเลยศัตรูเราได้อยู่ไป
เอาเลย <laughs>
พร้อมแล้วยิง สามสอง ไป วิทยุโปรดทราบครับทราบที่มีครับที่มีครับเปลี่ยน
มึงเอาอะไรพูดอะไรวะเอาอะไรพูดเหรอ
ใหม่
เหมือนเหมือนพอพอ กำลังเสริมฝั่ง โซเวียตกำลังมาแล้วกำลังลง
มันมา กำลังเสิร์ฟที่อื่นอะดิเฮีย
ข้างหลังโซเวียตมา
มันอยู่มันอยู่หน้าหน้าต่างกูบอกบอกว่าผูหน้า
โซเวียตมาแล้ว โปรดทราบแต่แล้วก็ตอนนี้แย่มากเลยครับจ่า กำลังเสริมด่วน
ต้นล้านไว้
น็อกไปสามตายไปสอง
น็อกสองไม่เหรอ
ตายไปหนึ่ง
โอ้
อุ้ย
โปรดทราบ มีไฟอยู่หลุมหนึ่งนะจ๊ะ ทราบมาดิ
เจ็ดลูก
อ๋อ
คุณได้รับเหรียญกล้าหาญ โปรดทราบคุณได้รับเหรียญกล้าหาญ
ต่อต่อต่อ
มิกซี่ตรงหลุม เหรียญกล้าหาญเหรอ
กล้าหาญ
เจ็ดลูกพี่ภูมา
ดึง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 
เอ้ยเขาบอกว่ารีบเข้าหน่อยเขาทีมเต็มแล้วภู
โอ้
ฮัลโหลเข้าห้องดิ
เออต้องต้องไม่ตายแล้ววะทางนั้นอะ
เออ